โอ้โหจิ๋วแต่แจ๋วนะช่างปุ้ยตัวนี้
หนึ่งหมื่นใช่จิ๋วแต่เจ๋วเลยครับอันนี้
ฮะ สวัสดีครับผมนะครับแฮมจากเพจ
สวัสดีครับ
Puma Thailand ครับ
ผมปุ้ยครับ
ครับสวัสดีครับช่างปุ้ยวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับเครื่องเจียร์นะครับสี่นิ้วรุ่น
ครับ
พี เอ็ม สี่แปดศูนย์ เอ จี นะครับเป็นเครื่องเจียร์นะครับทรง
ครับ
slim นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสินค้าในกล่องกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ช่างปุ้ยเป็นคนแนะนำครับ
อืมโอเค ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวเครื่องเจียร์สี่นิ้วหนึ่งเครื่องพระเอกของเราแล้วก็จะมีตัวด้ามจับเสริม
อ่าพระเอกของเรานะ ครับ ด้ามจับเสริมนะครับ
หนึ่งชิ้นนะครับแล้วมีตัวประแจขันใบหนึ่งอันแล้วก็ตัวแปรงถ่านหนึ่งคู่นั่นเอง
แปรงถ่านให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกกัน ก็ที่เห็นเลยนี่ก็เป็นสี
ครับผม
สีของทาง PUMA นะครับก็จะเป็นน้ำเงินเหลือง
น้ำเงินเหลือง
จะเป็นดีไซน์แบบ slim type
Slim type อ๋อ
ครับแล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์อยู่ด้านท้ายนะครับที่คนไทยใช้กัน
ครับ อ่า อ๋อผมขอนิดนึงที่ว่ามัน slim type อ๋อมันคือมันจะเล็กจับถนัดมือกับคนเอเชียมากเลยนะ
ใช่ครับคือกระชับเลยแหละกระชับมือเลยเวลาใช้งานใช่
อืม เอ๊ะผมสังเกตเห็นตรงนี้มันมีด้ามจับ
ให้กระชับมือเพิ่มมั่นขึ้นใช่เวลาเราเจียเนี่ยเวลาเราอาจจะกลัวจับมือเดียวเนี่ยอาจจะไม่มั่นคงอาจจะสะบัดอาจจะหลุดได้
อ๋อเวลาทำงาน ครับ อ่า ครับ
เรามีตัวนี้เสริมให้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ต่อไปก็คือตัว body ชุดเฟืองเนี่ยเราจะดีไซน์มาเป็นอลูมิเนียมอลลอยเพื่อ
ก็คือคุณสมบัติก็คือเบา
ใช่ครับ
ทนทานแข็งแรงนะฮะ
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือระบายความร้อนได้ดี
ครับผม
ตัวนี้ครับเราจะดีไซน์ตัวใบพัดด้านในเนี่ยให้โค้ง
ครับ
สำหรับแบบรับลมระบายลมได้ดีขึ้นต
ผมั
วนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคข้างในกันตัวนี้ให้มาถึงแปดร้อยวัตต์เลยทีเดียว
ครับ โอ้ถือว่าแรงมากเลยนะครับ
รอบสูงสุดเนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
โอ้โหจิ๋วแต่แจ๋วนะช่างปุ้ยตัวนี้
หนึ่งหมื่นใช่จิ๋วแต่เจ๋วเลยครับอันนี้แล้วก็เรามาต่อกันในส่วนตัวมอเตอร์เนี่ยเราจะเคลือบฉนวนสองชั้นเพื่อป้องกันความชื้นและสิ่ง
ฮะ ครับ อ่า
พวกฝุ่นอย่างเงี้ยไม่ให้ทำร้าย
เข้าไปเกาะอ๋อคือมันไปเคลือบอีกชั้นหนึ่งเหมือนเคลือบไว้ทั้งชื้นทั้งฝุ่นแล้วก็จะแบบเข้าไปทำลายขดลวดตรงนี้ไม่ได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ตัวทุ่นเนี่ยจะเคลือบด้วยอีพ็อกซี่อีกหนึ่งชั้น
ฮะ โอ
ค้รับแล้วก็จะมีตัวกันฝุ่นของลูกปืนนะครับ
อืม
เสริมขึ้นมาอีกเพื่อยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้น
เริ่มอยากเห็นแล้วว่าเสียงเนี่ยมันจะเป็นยังไงอยากฟังเสียงไอ้ชุดเฟืองมาหน่อยว่ามันยังนิ่งหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงพร้อมๆกันครับ
ได้ครับ ได้ โอเคได้ครับ โอเคครับ
ครับเมื่อกี้หลังจากที่ได้ฟังเสียง test นะครับแล้วก็ผมขอสรุปหน่อยแล้วกันนะครับเครื่องเจียร์นะครับรุ่น
ครับ
พี เอ็ม สี่แปดศูนย์ เอ จี นะครับเป็นเครื่องเจียร์ทรง slim type นะครับเหมาะสำหรับคนไทยนะครับแล้วก็ตูดเนี่ยสวิตช์นะเป็นรุ่นยอดนิยมของคนไทยอยู่แล้วรับรองว่าใช้งานง่ายมากๆแถมนะครับด้ามจับนะครับยังเป็นยางด้วยทาง
ครับ
PUMA นี่ใส่ใจ
จับถนัดมือ
มากๆครับสำหรับเรื่องความปลอดภัยและการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ
ใช่
ทนความร้อนทำงานได้นานน้ำหนักเบานะครับพร้อมกับใบพัดนะครับที่ออกแบบมาพิเศษครับเป็นใบพัดโค้งใช่ไหมครับช่างปุ้ยก็คือทำให้ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะฮะทำงานได้นานนะครับและที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะครับจะมี
ใช่ ใช่ ระบายความร้อนได้ดี ใช่ครับ ใช่ครับ
label นะครับตรงนี้จะมีเลข serial number นะครับ
ครับ
ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับสามารถเอาไปกรอกนะครับผ่านแอปพลิเคชันทีมนะครับเพื่อรับประกันสินค้านะครับยาวนานถึง หนึ่ง ปีนะครับแล้วในแอปเนี่ยยังมีกิจกรรมนะครับให้ร่วมสนุกอีกมากมายเลยนะครับก็ขอฝากนะครับเครื่องเจียร์สี่นิ้วนะครับรุ่น
ครับ
พี เอ็ม สี่แปดศูนย์ เอ จี ไว้ด้วยนะครับนะครับใครมีปัญหานะครับหรือมีข้อสงสัยนะครับฝากไว้ที่
ใต้คอมเมนต์
คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากข้อมูลถัดไปหรือถ้าใครอยากเห็นสินค้าตัวอื่นๆนะครับผ่านเพจ
ครับ
PUMA ทู Thailand นะครับหรือทางเว็บไซต์
ครับ
puma thailand dot com นะครับโอเคเราขอฝากช่อง YouTube นะครับช่องธีรวัฒน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็พบกับเรานะครับในคลิปต่อไปนะครับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ